คำเตือนเนื้อหาในคลิปอาจจะมีความรุนแรงคำพูดหยาบคายบางกรณี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับการแนะนำ ตายผมจะไปกวนมัน ตอนมันเล่นเกมนี่แหละ อะไรล่ะบอสโซ โลจิมีจะว่าโชว์เลยเชียร์อะไรกัน
นี่วัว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 
โอ้ได้โอ้ได้ครับโอ้
วัว ปวดควางนี่
ไอ้เชียร์เดียว ครับวันนี้ผมก็จะไปแกล้งไอ้โบ๊ทนะครับโดยการเอาไอติมกับมันบิดเล่นแล้วก็เหยียบให้มันกิน
หนีวัวควางดิ หนีนะหนีนะ หนีนะ ปวดควางเยาวชน อยาก ปวดควาง
เออไม่งอนนะเตง เยี่ยวใส่ช่องเลยครับท่านผู้ชม
กูบอกดาเมจให้เรากัน
I love you.
เออพอเมื่อกี้ เออพอเมื่อกี้เอาหมด
อุ้ย อู้ อุ้ยไม่ได้อู้อู้กูเครียดครับกูบอกเลยโอ้
เราก็จะมาทำเสียงพระให้เขาปวดหัวครับหนึ่งสองสามอามานาโมนานามาโยโยนา ชา นิโย นาโม เล
มึงสิตาย
พี่ กูคือสิบ่ได้นี่ เป็นหยังกูขอโทษได้ปะ
ว่าได้เว้ย
เป็นหยัง กูขอโทษบ่ได้
สักมือที่ไปกวนน้ำอีกหรอก เดี๋ยว มึงด่ากูสิกวน มาเบื้องหน้า ชิบมึงเอา ชุดกระเป๋าชุดว่าใครจะเสีย
ดูครับท่านผู้ชมหนูตาย แล้วผมก็จะจับหนู จับจับหนูไปใส่พวกมัน ไม่ <laughs> อ่ะ เอาให้ <laughs> ดูพวกมัน เหม็นหึงเลย
เออไทย
<laughs> ไม่เอามานำเนี่ยขอนี่ไหม ไม่ ไม่เอามานำเนี่ย ขอนี่ขอนี่ ทำไม
งานแยกภาพปีสกิล
ตอนไหน เอาก็ได้ขอโทษไหมกูขอโทษ
มึงหลายครั้งแล้วอู
กูสิบ่กูสิเศร้าเฮ็ดแล้วไหมกูยอม
พูดแบบนี้กี่รอบแล้วพอกูให้มึงลอกมึงก็ไม่เคยทำหรอก
อะไรอะไรนำเนี่ยครับ
บอ
ก็ได้ก็ได้
มึงลบช่องไปเลย
เป็นหยังมึงคือสร้างกูกับบท ฮะ
โคตรพองนี่
เป็นหยังคือสร้าง อ้าว อิหยังเกาะ บวชบ่บวชเป็นหยังคือสร้างกูเกาะ อืมบวช กูขอโทษได้ปะ
โอ้ยงี่เง่าแกบวช
งี้เอาหยังเออ
เป็นแมว
เออเออเออ เขาแปลกเสียดากมึงลุกขึ้น <laughs> ด่าเก๋าเลย <laughs> เออ ความเมื่อกี้ ดูครับมันตำหัวผม ไอ้บอสมึงเล่นคอมกูเหรอ กูอะไรนะเฮ้ยอย่าอย่าเอ่ยชื่อเดี๋ยวเพื่อนจะด่าดูดูดู ดูดูมันลบออกอะไรมึงจะลอยเล่นเพื่อนก็พร้อมเพื่อนเหรอ ไอ้นี่อะไรเนี่ยดูครับผมจะป่วนกวนกวนเขาครับ อะไรอะไรพวกมึงทำอะไรเนี่ยนี่เตะมุนเหมือนนี่ครับท่านผู้ชมเออ นี่ครับเตะมุนหมดดูครับท่านผู้ชมอันนี้อะไรครับ ให้ผมช่วยไหมครับ ให้ช่วยไหมครับ
ทำประโยชน์หน่อยไปยกโต๊ะ
อะไรเหรอ นี่พระพระ พระพระครับท่านผู้ชมผมจะดึกมันพระพระ
มึงจะเห็นเขาดู
เมื่อกี้เหมือนตกน้ำดีบอสโอ้โหดูครับท่านผู้ชม เจอผมตีนถีบลงน้ำ แต่เดี๋ยวตัวครับควยน้อยตัวนี้ อัพฟลชอัพฟลช ดูครับท่านผู้ชม ผมก็กวนพันผ้าพวกเขาเล่น
โอ้ยมึงอูออกด้วย
มาที่ก่อน
ดูมันมันกวนเพื่อนครับ เขาเขาพับเขาพับเป็นกลมๆมันครับมันพับเป็นมุนๆนะครับ เขาพับเป็นระเบียบครับมัน <laughs> ดูมันพับ นะครับท่านผู้ชม
มึงไอ้เป็นกูเป็นคนเกลียด
ผมเอางูปลอมมา มาโชว์นะครับ ตอนนั้นเอางูจริงอันนี้ลองเอางูปลอมมานะครับไปเลยครับ
เอาทางไหนครับ
โยนโยนใส่แก๊งนั้นครับแก๊งข้างหน้าโยนเลยโยนเลยเพื่อน
ดูนะครับ
ท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาสู้กับมันที่มันโหดมากกันเหรอ จ้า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 เออเออผู้ฟังครับผู้ฟัง ผู้การอะไรมึงเอาอะไรกับกูครับท่านผู้ชมเอ้ยอึ๊บโอ้โอ้ไม่ขอโทษนะโชคไม่ได้ตั้งใจไอ้ปวมันทำ ใหญ่การต่อสู้กับผมเมื่อกี้ เลือดออกเลยครับท่านผู้ชม นี่เหรอนารุโตะแยกล่างครับ เอาเคียร์แอลกอฮอล์ให้ให้ไอ้บวชกินแค่นี้นิ้วผมนิ้วผมก็มีเคียร์แอลกอฮอล์แล้ว ไอ้เกียนเกียนโอ้โห โอ้ดูสิขมเลย ขมเลยครับท่านผู้ชม ขมแล้ว เก็บผมเอานี้ต่อย ขมไหมนี่ครับลองดูห้องนี้ ไปเร็วๆไปเร็ว ไป ลงไปข้างล่างอาจารย์บอก นี่โทรศัพท์มันครับผมจับเล่นเมื่อกี้ ขอโทษนะน้องชาย ครับท่านผู้ชม ถ่ายด้วยบอร์ด มันสะใจและยายังของ
กูจ้าแล้วอ้วกูตีเอาเลยกูแกล้งเลย
เออจัดแล้วผมถ่ายผมถ่ายเฉยๆครับพี่ โอ้โห ดูมันจัดแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูเอาพวกมันทำผมไม่ได้ทำผมมา ดูมันดูมันครับมันสะยายขายหลายของพวกเลกระปก นะครับ แบบนี้ก็พูดมากครับ
พูดมากคอย
ยังเดียว ไม่ มาเนี่ย ก็เทียบปีศาจบุกโลกเนี่ยสู้เสียไปซอย ฮะ
ลูกบ้านมึงละก่อนปะกู
เอามานำด้วย
The fight. Never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.